Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้ไพ่อยากสื่อสารอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังคำอธิบายจากไพ่นะคะ ว่าเขาคนนั้นมีอะไรที่อยากจะสื่อสารมาถึงคุณบ้างนะ กดติดตาม กด Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟกันด้วยนะคะ ฝากเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ก๊อฟด้วยนะ Justice ใบแรกนะคะ การเรียกร้องความยุติธรรม การเรียกร้อง ให้รับผิดชอบในบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ที่เขาเคยกระทำผิดกับคุณ หรือเขาเคยทำให้คุณเสียอกเสียใจ คุณอาจจะกำลังต้องการความยุติธรรมจากเขาอยู่ก็เป็นไปได้ เจ็ดดาบ การโกหก การหลอกลวง การไม่ซื่อสัตย์จากเขา นะคะ คนคนนี้ มีการทำร้ายจิตใจคุณ ทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณ เสียใจ ทำให้คุณรู้สึกหมดหวังในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็รู้สึกแบบผิดหวังในตัวเขาในการกระทำของเขานะที่ผ่านมานะคะ ควีนถือดาบ คุณอาจจะกำลัง ตัดสินใจนะ หรือคุณอาจจะกำลังคิดที่จะพยายามตัดเขาออกจากชีวิตคุณอยู่ก็ได้ นะคะ หรือคุณทั้งคู่กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้อยู่ก็ได้นะ บางคนเก็บเนื้อเก็บตัว บางคนอยู่ในช่วงของการอยู่กับตัวเอง หรือการกดดันบางสิ่งบางอย่าง นะคะ แต่ก็ต้องพยายามดูเหมือนกับนิ่ง พยายามเงียบ พยายามที่จะวางเฉย ทั้งๆที่ในใจเนี่ยมีความเจ็บปวดเสียใจ นะคะ โดยเฉพาะตัวคุณคิดว่าคุณน่าจะมีความเจ็บปวดเสียใจกับคนคนนี้ค่อนข้างเยอะ นะคะ แต่ตอนนี้ตัวคุณเริ่มมีความนิ่งขึ้น เริ่มมีความเฉยชามากขึ้น เพราะคนคนนี้ทำคุณเจ็บมาไว้เยอะ นะคะ ทำคุณเจ็บปวดแสนสาหัสเลยนะ Chariot นะคะ คุณพยายามควบคุม ทุกๆอย่างให้มันดีขึ้น แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นไปอย่างใจ ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนกับหาทางออกไม่เจอ ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนกับ อยู่ในกรอบ อยู่ในเส้นทางความรักที่มันดูแบบ อับจนหนทางอะ มืดมนอับจนหนทาง ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อ จะเดินหน้าจะถอยหลัง นะคะ เด็กถือถ้วยใต้สำรับ ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนไม่พัฒนายังอยู่แค่จุดเดิม นะคะ บางคนเริ่มต้นยังไงก็เริ่มต้นอย่างนั้นนะ หรือบางคนอยู่กันมาตั้งนาน คบกันมาตั้งนาน แต่ความสัมพันธ์เหมือนถอยหลังเข้าคลอง ความสัมพันธ์แทนที่จะดีขึ้นแต่กลับแย่ลงอะไรประมาณนี้ นะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานวันนี้ก็รู้สึกว่า คือในขณะที่ตัวคุณตอนนี้คุณเริ่ม หมดความเชื่อมั่น หมดความศรัทธาในความสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้ในตัวเขาแล้ว เหมือนคุณก็อยากที่จะปลดปล่อยเขาเหมือนกันนะคะ แต่ตัวเขาดูเหมือนว่าเขาก็ยังอยากที่จะพยายามรอ พยายามที่จะไปต่อ หรือพยายามที่ ยังคงทำตัวเหมือนกับอยากจะกลับมาแก้ไขในข้อผิดพลาดบางอย่าง ที่เขาเคยทำไว้กับคุณ นะคะ ซึ่ง พลังงานของเขาตอนนี้คือเปิดมาเป็นไพ่ Justice แน่นอนว่าตัวคุณน่ะกำลังเรียกร้องให้เขาทำอะไรให้มันดีขึ้นทำอะไรให้มันยุติธรรมกับคุณ นะคะ ตัวเขาเองเขาก็เหมือนกับพยายามที่อยากจะทำนะ แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้ เขาอาจจะอยู่ในช่วงของการ พิจารณาการตัดสินใจการคิด นะคะ การอยู่กับตัวเอง การหาทางออกในความสัมพันธ์นี้มากกว่า เพราะว่าหลายๆคนกำลังเจอสถานการณ์ที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ยากที่จะแก้ไขปัญหา เป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับมาถึงทางตัน แล้วไม่รู้ว่า จะหาทางออกยังไง นะคะ จนถึงขั้นตัวคุณกำลังอยากจะ ตัดสินใจที่อยากจะทิ้งทุกอย่าง อยากจะเดินหน้าไปหาอนาคตแล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่ตัวเขาตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการคิด การสำนึก แต่ยังเป็นพลังงานของคนที่ยังจัดการอะไรไม่ได้ ยังแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวก๊อฟมาขอถามความคิดความรู้สึกของเขาหน่อยว่า สถานการณ์ตอนนี้ที่คุณเจอกันอยู่ตอนนี้นะคะ เขามีความคิดยังไงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น หรือมีความรู้สึกอยากจะ take action อะไรบ้างไหมในความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะ สองถ้วยนะ จริงๆคนคนนี้ เขายังมีความรักให้กับคุณ เขายังคงอยากที่จะกลับมา ในชีวิต อยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ อยากจะกลับมาเป็นคู่รัก เป็นคู่ชีวิตกับคุณนะคะ เขายังคงมีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากๆนะ หนึ่งเหรียญ การขอโอกาส การกลับมาเริ่มต้นใหม่ การกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ หรือมอบโอกาสดีๆให้กับคุณ หรือการให้โอกาส การแบบทุ่มเท การเสียสละ การเป็นผู้ให้ของเขา จากที่เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นแค่ผู้รับ นะคะ แต่คุณต้องเป็นฝ่ายให้เขามาตลอด นะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเป็นผู้ให้คุณ อยากจะทำให้คุณมีความสุข อยากจะยกย่องคุณให้เป็นที่หนึ่ง เป็น The Empress ของเขา เป็นคนที่ น่าให้เกียรติ น่ายกย่อง น่าให้คุณค่า คนคนนี้ ในวันที่คุณรู้สึกแบบ อยากจะปล่อยเขา อยากจะปล่อยความสัมพันธ์ แต่ดูเหมือนว่าตัวเขา กลับกลายเป็นอยากจะมายื้อ อยากจะมารั้ง อยากจะมาขอโทษขอโอกาสคุณน่ะ เหมือนมาเห็นคุณค่าคุณ ในวันที่ตัวคุณคือเหมือนกับคุณอยู่บนบัลลังก์ คุณอยู่ได้แบบ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเขาแล้ว นะคะ เขาอยากกลับมาเห็นว่าคุณเป็นครอบครัว เห็นเนี่ยยังไม่ทันพูดไม่ทันขาดคำเลย เขากลับมาเห็นว่าคุณเป็นครอบครัว เป็นภรรยา เป็นสามี เป็นคู่รัก เป็นคู่ชีวิต เป็นบ้าน เป็นความรัก เป็นความอบอุ่น ของเขา จากที่ผ่านมาเขาพยายามทำความเสียใจให้คุณหยิบยื่นแต่ความทุกข์ความเจ็บปวด ความทุกข์ระทมนะคะ ให้กับคุณตลอด แต่พอเวลาเกิดปัญหาในวันที่คุณจะเด็ดขาดกับเขาอะ เขากลับรู้สึกว่าอยากให้คุณเปิดใจอ้าแขนรับให้เขาไม่อยากให้คุณมีกำแพงกับเขา เก้าไม้เท้า เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณมีกำแพง คุณมีขอบเขต คุณมี boundaries กับเขา คุณ มีเส้นใยบางๆมากั้นกลางระหว่างคุณกับเขาอยู่ ที่ทำให้เขาเข้าไม่ถึงตัวคุณ เข้าไม่ถึงใจคุณ นะคะ 7เหรียญ เขาอยากที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขายังอยากที่จะกลับมาเดินหน้า อยากจะกลับมาปรับปรุง เปลี่ยนแปลง เริ่มต้นสานสัมพันธ์ อยากจะมารดน้ำพรวนดิน ปลูกต้นรักกับคุณนะคะ มีมิตรสัมพันธ์ไมตรีที่ดีกับคุณ หรือกลับมาดูแลรับผิดชอบ นะคะ ในชีวิตคุณหรือในชีวิตคู่ครั้งเนี้ย 2ไม้เท้า ที่ผ่านมาคนคนนี้เป็นคนที่ ลังเลมาตลอดในความสัมพันธ์ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่พยายามมั่นคงกับเขามาโดยตลอด คุณพยายามที่จะ แสดงออกถึงความรักความชัดเจน ความจริงจัง ความจริงใจ แต่เป็นเขาที่พยายามแสดงความลังเลให้คุณรับรู้มาตลอด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ มีทางเลือกนะ ในขณะที่ตัวคุณไม่มีทางเลือก แต่ตัวเขากลับมีทางเลือก นะคะ หรือบางคน รอแล้วรอเล่าเนาะ รอคำตอบจากเขา รอความชัดเจนจากเขา รอความจริงจังจากเขา แต่บางคนคือเขายังไม่ให้คุณไงคะ นะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตอนนี้ เขากำลังจะให้คุณน่ะ เหมือนกับรอเขาอีกสักนิดเดียว อีกไม่นานเขาจะพยายามมาทำมาสานสัมพันธ์ทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น ตามที่คุณต้องการหรือตามที่คุณเคยคิดเคยปรารถนาไว้ คือการเป็นครอบครัว การเป็นคนรัก การเป็นคู่ชีวิต การมีสถานะ นะคะ แต่คนคนนี้บางคนคือเขากำลังพยายามพัฒนาตัวเองนะ 7เหรียญ 8เหรียญ คือกำลังพยายามหาเงินหาทองอยู่ก็ได้ บางคนอาจจะไม่มีความพร้อมในเรื่องของสถานะทางการเงิน หรือบางคน มีพันธะ มีภาระ มีครอบครัว มีคนข้างหลังที่ต้องดูแล หรือบางคนเขาอาจจะยังรู้สึกว่า ชีวิตเขายังต้องเดินไปหาอนาคต ยังต้องสร้างเนื้อสร้างตัว นะคะ ก็เป็นไปได้ แต่ไพ่8เหรียญใบนี้ก็เป็นไพ่ของการพัฒนาความสัมพันธ์ ไปสู่จุดที่ยั่งยืน ไปสู่จุดที่พัฒนากัน ไปถึงการเป็น10เหรียญอะเหมือนจาก7เหรียญไป8เหรียญ จาก8เหรียญมันก็จะทะยานไปถึง10เหรียญได้ คือการเป็นคู่ชีวิตการมีความสัมพันธ์ที่ จริงจังมั่นคงต่อกัน เขาเครียด นะคะ คนคนนี้เขากำลังรู้สึกเครียดกับการหาทางออกในความสัมพันธ์ อย่างที่บอกอะค่ะว่า ในวันที่คุณอยากจะปล่อยมือเขาอะ ในวันที่คุณไม่ได้อยากจะไปต่อแล้ว อยากจะแบบเว้นระยะห่าง อยากเว้นช่องว่าง บางทีคุณรู้สึกคุณเหนื่อย คุณล้า คุณพยายามสุดความสามารถคุณแล้ว นะคะ แต่มันไม่ได้เกิดผลดีอะไรเลย บางคนนะ ในทางตรงกันข้ามก็คือมันกลับ เกิดขึ้นในทิศทางที่มันแย่ลงอย่างเงี้ย นะคะ พอเวลาที่คุณมีกำแพงกับเขา ก้าวไม้เท้า คนคนนี้ก็เริ่มสัมผัสได้ว่า คุณกำลังเปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้เหมือนเดิมกับเขา นะคะ จริงๆคุณก็ยังคงรักและมั่นคงกับเขานั่นแหละ แต่บางครั้งมันเป็นความเหนื่อยของคุณ มันเป็นความท้อของคุณ มันเป็นความรู้สึกที่ เริ่มชินชา เริ่มเย็นชา เริ่มรู้สึกแบบ ไม่อยากจะ ไขว่คว้าอะไรแล้วกับความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยกำลังเครียดมากๆนะ ผิดหวังนะคะ เสียใจ เสียดาย นะ บางคนน่ะ คุณกับเขาอาจจะ มีปัญหาถึงขั้นความสัมพันธ์มันเริ่ม ถ้วยมันล้มแล้วเนาะ บางคนยอมที่จะตัดสินใจแบบปล่อยให้มันล้มไป ให้มันพังไป ให้มันจบไป แต่ในความเป็นจริงคนคนนี้ ในความผิดหวังของเขา คือเขายังมีความหวัง ที่จะกลับมาในชีวิตคุณนะ เพราะยังมีสองถ้วยข้างหลังตั้งอยู่ เพราะฉะนั้น ณ เวลาเนี้ย คนคนนี้เขากำลังรู้สึกมีความคิดว่า ถ้า คุณต้องการที่จะปล่อยมือเขาจริงๆ หรือคุณต้องการที่จะไปจากความสัมพันธ์นี้ หรือไม่ได้สนใจใยดีเขาแล้วอะ เขายังมีความหวังอยู่ว่ายังไงวันใดวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าสี่ดาบนะคะ คุณกับเขามันจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งกันอยู่แบบนี้ หรือเป็นความเจ็บปวดเสียใจกันแบบนี้ตลอดไปหรอก วันหนึ่งมันจะต้องกลับมาคืนดีกันได้ วันหนึ่งจะต้องกลับมาพัฒนากันได้ หรือดีขึ้นกว่าเดิมได้ เขายังเชื่อแบบนั้น คือเขาก็จะยังไม่ได้ยอมแพ้ เขายังไม่ได้หมดหวัง ในความสิ้นหวัง เขายังมีความหวังอยู่ นึกออกไหมคะ คนคนนี้ยังไม่ได้ มีพลังงานของการที่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปนะ เขาอาจจะปล่อยแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะคะ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป เมื่อความรู้สึกของคุณดีขึ้น เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้น เมื่อวันเวลาที่เขาพร้อม หรือวันเวลาที่เขา มองเห็นหนทาง มองเห็นอนาคต มองหาทางออกได้ในการจัดการแก้ไขปัญหา คนคนนี้ นะคะ เขามีเกณฑ์ที่เขาจะมามอบความรักให้คุณ มีเกณฑ์ที่เขาจะดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์ เขาจะยื้อ เขาจะรั้ง เขาจะเอาความรักอะ มาแลกกับความไว้วางใจกับคุณ เขาจะพิสูจน์ตัวตนของเขาให้คุณเห็น ว่าเขาก็สามารถที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณได้ สามารถที่จะเป็นครอบครัว เป็นคู่ชีวิต นะคะ เป็นคู่รักที่สามารถดูแลคุณได้ นะ เพราะฉะนั้นพลังงานของเขาความคิดของเขาคือการที่อยากได้โอกาสในความสัมพันธ์นี้อยู่ เขายังไม่ต้องการให้คุณที่จะมีกำแพงกับเขาหรือปิดกั้นเขา หรือพยายามที่จะไปจากเขาอะเขาอยากให้คุณกลับมาเชื่อมั่นในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะสามารถทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่มันดูเหมือนจะมีปัญหาเกิดขึ้นอะมันสามารถกลับมาดีดังเดิมได้ กลับมาเป็นสี่ไม้เท้า2ถ้วย1เหรียญกันได้ แล้วคุณก็ยังคงมีคุณค่ามีความหมาย คุณยังเป็นที่หนึ่งในใจเขา คุณยังคงเป็นคนที่มีเกียรตินะคะ เป็นคนที่เขาสมควรที่จะให้เกียรติคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าให้เกียรตินะคะ เห็นคุณค่าในตัวคุณ ถึงแม้ว่าตัวคุณอาจจะมองว่าการปฏิบัติตัวของเขาอะเหมือนกับกำลังพยายามลดทอนคุณค่าในตัวคุณ แต่จริงๆแล้วคนคนนี้ตอนนี้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้ว เพราะเขามองคุณเป็น The Empress เขามองคุณเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเขา เขามองคุณเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้อะชีวิตเขาจำเป็นต้องมีคุณ เพราะคุณเปรียบเสมือนกับเสาสี่หลักเนี่ย เสาสี่ต้นเนี่ย ถ้าขาดต้นใดต้นหนึ่งไป ก็เหมือนกับบ้านนะคะ ที่เสาไม่ครบทั้งสี่มุมสี่ด้าน บ้านมันก็ไม่เป็นบ้านเนาะ มันก็อาจจะพังได้วันหนึ่ง ก็เปรียบเสมือนกับคุณนั่นแหละ เปรียบเสมือนกับความมั่นคงของเขา เป็นความรักที่มั่นคงนะคะ เขาจึงรู้สึกว่า เขาจะไม่มีทางที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันหลุดลอยไปอย่างง่ายดาย ต่อให้คุณจะมีปัญหา หรือต่อให้คุณจะไม่มีปัญหา แต่เมื่อใดที่คุณกับเขาเกิดความไม่เข้าใจ เกิดเรื่องราวบาดหมางใจ เขาอยากให้คุณรู้ไว้ว่า ยังไงเขาก็จะไม่ปล่อยคุณน่ะ เขาก็จะพยายามยื้อคุณขอโอกาสคุณขอเริ่มต้นใหม่กับคุณ ให้คุณกลับมารักกับเขาดังเดิมนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกและอยากบอกกับคุณนะคะ ทีนี้มาดูสิว่า พลังงานคุณและเขาแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต ระยะยาวนะคะ สถานการณ์ปัญหาเรื่องราวเหล่านี้มันจะผ่านไปได้ไหม มันจะเป็นยังไงต่อคะไพ่ Justice ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ความชัดเจน ความถูกต้อง อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความเหลื่อมล้ำในความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้น ทุกอย่างจะกลับมาเท่าเทียม เขาจะกลับมาจัดการแก้ไข รับผิดชอบ ในสิ่งที่เขาพึงควรกระทำกับคุณ กับครอบครัว กับชีวิตรักครั้งเนี้ยนะคะ 6ถ้วย การกลับมาของคนเดิมๆ การกลับมาขอโทษ การกลับมาขอโอกาส การกลับมาของคนในอดีต คนเก่าๆ กลับมาดูแล กลับมาช่วยเหลือ กลับมา support กลับมามีกันและกันนะคะ ดูแลซึ่งกันและกัน ทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะกลับมาทั้งขอโอกาสและทั้งให้โอกาส คุณกับเขาจะมีโอกาสที่จะได้เคลียร์ใจกัน ได้คุยกันนะคะ ได้มีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง การแคร์คือคนคนนี้เขาลืมคุณไม่ได้นะ ไพ่6ถ้วยเป็นไพ่ของการมีความทรงจำในอดีตที่เขาไม่สามารถลืมได้นะคะ คนคนนี้รับรู้ถึงข้อผิดพลาด รับรู้ถึงการกระทำแย่ๆของเขาที่ทำให้คุณเสียใจ เพราะฉะนั้นแน่นอนเขาอยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมารับผิดชอบในการกระทำของเขา ที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณในอดีตที่ผ่านมา หรือในขณะปัจจุบันนี้ก็ได้ที่คุณกำลังเจอสถานการณ์ความเจ็บปวดเสียใจอยู่นะคะ เขาเหมือนเขาจะอยากจะกลับมาเยียวยาคุณประมาณเนี้ย อยากมาเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะเป็นคนใหม่ อยากที่จะพัฒนาตัวเอง เขารู้ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นเหมือนเด็กที่ไม่รู้จักโต เหมือนเด็กที่ไม่มีความคิดเนอะ เด็กถือไม้เท้า ทำอะไรแบบโดยที่ไม่ทันยับยั้งชั่งใจ ไร้ซึ่งวุฒิภาวะอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเขาจะพยายามพัฒนาตัวเองนะ ในอนาคต เขารู้สึกผิดหวังนะคะ ในการกระทำ ในคำพูด ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณน่ะ แต่อย่างที่บอกว่าในความผิดหวัง ในความหมดหวัง คนคนนี้ยังมีความหวังอยู่ คนคนนี้นะคะ เขาเครียด เครียดจนเขารู้สึกว่า วันหนึ่งถ้าคุณกับเขาความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม หรือความสัมพันธ์มันต้องแปรเปลี่ยนไปอ่ะ เขาจะอยู่ยังไง เขาจะอยู่ได้ไหม โดยที่ไม่มีคุณนะคะ เขาเริ่มมีความกังวล เขาเลยรู้สึกอยากที่จะพัฒนาตัวเอง ทำอะไรให้มันแบบชัดเจนมากขึ้น จากที่เมื่อก่อนเขาอาจจะปิดหูปิดตา ปิดใจ ไม่ยอมทำอะไรให้มันชัดเจน ไม่ยอมตัดสินใจอะไรให้มันเป็นรูปเป็นร่าง เขาจะพยายามที่จะเดินหน้านะ จะลุยในความสัมพันธ์ และเขาก็ยังเชื่อเสมอนะคะว่า โชคชะตายังไงก็จะทำให้คุณทั้งคู่ได้กลับมารักกัน เขาเชื่อว่าคุณเป็นคนที่พรหมลิขิตจัดสรรมา เขาเชื่อว่าคุณเป็นคนที่พรหมลิขิตขีดเขียนมาให้ได้มารักมาครองคู่กับเขามาเป็นแฟนกับเขา เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเขาจะพยายามเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์กับคุณให้ได้นะคะ แล้วเขาก็เชื่อเสมอว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณและเขาไม่มีทางที่จะหายกันไปจากชีวิตกันได้อะ เพราะเขามั่นใจว่ามันเป็นในเรื่องของโชคชะตา เป็นเรื่องของ Destiny ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เป็นไปอย่างใจ แต่เขามั่นใจว่าสักวันหนึ่ง ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ยังคงสามารถที่จะกลับมาดีกัน ยังคงสามารถที่จะกลับมา มีกันและกันหรือพัฒนาความสัมพันธ์กันไปต่อได้ในอนาคต นะคะ เขายังเชื่อแบบนั้นนะ คือสี่ดาบจริงๆแล้วมันเป็นช่วงของการพักเบรกก็ได้ เป็นช่วงของการที่ทุกอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ มันถึงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะต้อง กลับมาอยู่กับตัวเองก่อน นะคะ การพัก การสงบจิตสงบใจ การพักผ่อน กับเรื่องราวเหมือนคุณกับเขาออกไปสู้รบปรบมือกันมา มันเป็นช่วงเวลาที่ตอนนี้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ปล่อยให้ทุกอย่างมันโฟลว์ไปตามธรรมชาติดีกว่า ปล่อยให้ทุกอย่างจักรวาลจัดสรร โชคชะตาจัดสรร นะคะ และให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามวาระเวลาเป็นไปตามธรรมชาติ เพราะเชื่อว่า อย่างน้อยๆคนคนนี้ เขายังไม่ได้ไปไหนจากคุณนะ เขายังคงพยายามที่จะ เดินหน้า take action ไปต่อกับคุณ แล้วพลังงานคุณกับเขาในอนาคตอะ คุณยังไงก็ยังคงกลับมาในความสัมพันธ์แน่นอน แต่ช่วงเวลาเนี้ย นะคะ ทุกอย่างอาจจะถูกจัดสรรมากำหนดมาให้คุณและเขาต้อง พักเบรกกันชั่วคราว เพื่อที่จะรอการเปลี่ยนแปลง รอการมาเริ่มต้นกันใหม่ นะคะ ให้ความสัมพันธ์มันพร้อมทั้งคู่ ทั้งตัวคุณและตัวเขา เพื่อที่อนาคตทั้งคุณและเขาจะได้เดินหน้ากันไปอย่าง smooth นะคะ อย่าง สามารถที่จะมีความเข้าอกเข้าใจ สามารถที่จะเดินกันไปอย่างสามัคคีกลมเกลียวปองดองเดินกันไปอย่างที่ไม่มีปัญหาอุปสรรคในระหว่างทางอะค่ะ แต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลารอเวลาที่เป็น perfect timing เพราะฉะนั้นตอนนี้ สถานการณ์มันอาจจะยังไม่ได้เป็นไปอย่างใจคุณสักเท่าไหร่หรอก แต่สิ่งที่เขาอยากจะให้คุณรู้ว่า ให้คุณจงเชื่อในเรื่องของโชคชะตาในเรื่องของ destiny เหมือนกับที่เขาเชื่อ เพราะเขามั่นใจว่า สถานการณ์ของเราตอนนี้ จะเลวร้ายแค่ไหน เราจะบริบทอยู่ในสถานะใด หรือความสัมพันธ์จะไม่เหมือนเดิมยังไง แต่วันใดวันหนึ่ง นะคะ เมื่อถึงเวลาเขามั่นใจว่าโชคชะตาจะนำพาให้เราสองคนได้กลับมา ในชีวิตของกันและกัน กลับมาเคียงคู่กัน นะคะ ตอนนี้ก็เหมือนกับ ตัวเขาก็อาจจะต้องใช้เวลาในการ ตรึกตรองไตร่ตรองการคิด การที่อยากจะ หาทางกลับมาแก้ไขหรือกำลังหาทางออกในความสัมพันธ์อยู่ แต่คิดว่าในอนาคตเขามีการ take action แน่นอน นะคะ พลังงานเนี่ยไม่เกินเดือนตุลานะ หน้าไพ่วันนี้นะคะ เร็วสุดก็อาจจะเป็นในช่วงของ 3 สัปดาห์ 9 สัปดาห์ 3 วัน 9 วัน หรือ 6 สัปดาห์ เดือน 6 6 เดือนประมาณนี้ก็เป็นไปได้ นะคะ ที่มีเกณฑ์มีแนวโน้มที่ ทุกอย่างของคุณกับเขาหลังจากที่ พักเบรกหรือหลังจากที่มีปัญหา นะคะ คุณกับเขาจะมีการกลับมาทำความเข้าใจกลับมาคุยกลับมาเคลียร์กัน นะคะ ประมาณนี้เนาะ มาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ ก็ใช้สำรับนี้นะคะ ในการแนะนำคุณนะ ไพ่อยากที่จะบอกอะไร Freedom นะคะ การปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะ อย่าไปยึดติด อย่าไปผูกติดเห็นไหม อย่าไปตีกรอบชีวิต ปลดปล่อยตัวเองค่ะ นะคะ ให้โลดแล่นออกไปพบไปเจอกับเส้นทางชีวิตใหม่ๆ โลกใบใหม่ ไพ่ใบนี้นะคะ Clearing คือ คุณอาจจะต้องชัดเจนกับตัวเอง หรือคุณอาจจะต้องเคลียร์ตัวเอง จัดการกับความรู้สึกของตัวเองก่อนอันดับแรก ชัดเจนก่อนในเป้าหมายของคุณนะคะ คุณต้องการอะไรในชีวิตในตอนนี้ ต้องการความสุขก็พาตัวเองออกไปหาความสุข หรือต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเขา คุณก็พยายามที่จะโอเค ตั้งตนอยู่ในสติ แล้วก็พยายามที่จะปลดปล่อยพันธนาการความทุกข์เรื่องราวในอดีตให้ได้ก่อน เพราะหลายๆคนมีความฝังใจอยู่กับอดีตที่เขาทำร้ายจิตใจคุณ เพราะไม่งั้นคุณกับเขาจะดึงดูดกันเข้ามาไม่ได้ เพราะมันมีแต่พลังงานลบๆ ถ้าตราบใดที่คุณและเขายังมีพลังงานลบกันอยู่อะ มันก็จะเป็นการดึงดูดกลับมา มันก็เป็นพลังงานเดิมๆ ต้องกลับมามีปัญหากันอีก เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์จิต เคลียร์ใจ เคลียร์ความรู้สึกก่อน เนี่ย surrender บางสิ่งบางอย่างก็ต้องปล่อย ก็ต้องยอมจำนนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ที่มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างใจคุณ 100% นะคะ แต่ให้คุณจงเชื่อเถอะว่า คุณจะสามารถที่จะกอบกู้ความสุข กอบกู้สถานการณ์เหล่านั้นกลับมาได้ แล้วขอให้คุณจงมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ ว่าคุณมีความพิเศษ คุณมีความเป็นตัวของตัวเอง โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะ จริงๆ ความหมายไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความพิเศษ หรือความโดดเด่นที่คุณจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของคุณ ความพิเศษของคุณที่คุณไม่เหมือนใครอะ เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปเลียนแบบชีวิตให้เหมือนใคร แต่ขอให้คุณจงเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณที่คุณคิดว่าเนี่ยแหละคือตัวฉันนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะ แล้วขอให้คุณจงเชื่อมั่น ว่าสิ่งสิ่งนี้วันใดวันหนึ่งจะมาอยู่ในมือคุณ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ คุณจะได้รับกับสิ่งสิ่งนั้นแน่นอน ไพ่กามาก็คือไพ่กรรมอะนะคะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ไพ่อยากจะบอกมันก็ล้วนเกิดแก่กรรม แต่ไม่ได้หมายความว่ากรรมมันคืออาจจะเป็นกรรมในอดีต ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติก็ตาม แต่สิ่งที่ไพ่บอกก็คือความหมายตรงนี้นะคะ สิ่งสิ่งนั้นน่ะที่คุณคิดว่ามันเป็นกรรมของคุณ หรือคิดว่ามันอาจจะแก้ไขไม่ได้ในความเป็นจริงอะ มันไม่สามารถที่จะทำให้คุณแบบไปย้อนนึกหรือไปย้อนคิดหรือกลับไปย้อนแก้ไขในอดีตได้ แต่เพียงแค่คุณจะต้องแก้ไขในปัจจุบันให้มันดีที่สุด ในปัจจุบันสามารถที่จะแก้กรรมจากในอดีตของคุณได้อะนะคะ คือไพ่กำลังบอกว่าคุณอย่าคิดว่ากรรมในอดีตมันไม่สามารถที่จะแก้ในปัจจุบันได้ทั้งที่ความเป็นจริงอะคือมันสามารถที่จัดการแก้ไขมันได้ นะคะ แต่เพียงแค่อดีตอะมันไม่สามารถกลับไปจัดการเรื่องราวในอดีตมันย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว แต่คุณสามารถที่ทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดได้นึกออกไหมคะ Loss นะคะ การสูญเสียบางครั้งการสูญเสียอาจจะนำพาให้คุณได้เจอกับ สิ่งดีๆ หรือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นบางคนที่คุณกำลังเจอความสูญเสียอยู่ คุณไม่ต้องซีเรียส คุณไม่ต้องเสียใจ คุณไม่ต้องคิดว่าการสูญเสียเนี่ยมันจะนำพาชีวิตคุณไปสู่จุดที่มันตกต่ำหรือมันแย่กว่าเดิม เพราะในความเป็นจริงแล้วไพ่บอกว่าการสูญเสียครั้งเนี้ย มันอาจจะทำให้คุณได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างก็ได้ แล้วทำให้คุณได้รับกับบางสิ่งบางอย่างมาแทนที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่คุณสูญเสียไปก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้น คุณอย่าไปกังวลกับการสูญเสียนั้น นะคะ ถ้ามันจะทำให้คุณได้เจอกับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า ส่วนไพ่ใบนี้ไพ่บอกคุณอาจจะต้องเคลียร์พลังงานบางอย่าง โดยเฉพาะพลังงานด้านลบในจิตใจในความรู้สึกของคุณ ความโกรธความแค้น หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นมุมลบๆอะอย่างที่บอกว่าถ้าคุณเคลียร์ไม่ได้ คุณก็ยังไม่สามารถดึงดูดพลังงานความรักที่ดีเข้ามาได้ นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ ต่อมานะคะ มาดูไพ่ข้อความ เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ทำดีเท่าไหร่ไม่เคยพอนะคะ ฉันหลงไหลเสน่ห์ในตัวคุณ ฉันกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว คุณคือโลกทั้งใบนะคะ ฉันเสียความรู้สึก คิดมากนะคะ ใกล้แค่เอื้อมแต่คว้าเธอมาไม่ได้ ถึงจะเจอกันช้าไปแต่ดีแค่ไหนที่ได้เจอกัน เพื่อนมีอิทธิพลต่อความรักของเรา บางคนมีบุคคลอื่นเข้ามายุ่งวุ่นวาย มีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถไปต่อกับคุณได้ เราแตกต่างกันเกินไป ฉันผิดไปแล้วยกโทษให้ฉันนะคนดี ดูแลตัวเองดีๆนะ ฉันเป็นห่วงคุณนะคะ วันแรกรู้สึกยังไงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม คุณคือเหตุผลเดียวที่ฉันจะยอมสู้และอดทน ให้โอกาสฉันได้ไหม ความแตกต่างไม่สามารถทำให้ฉันหมดรักคุณได้ บางคนแตกต่างกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมคุณวุฒิวัยวุฒิทัศนคติ ความคิดความจนความรวย โปรไฟล์ได้หมด นะคะ พูดจากันดีๆได้ไหม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญระหว่างคุณและฉัน เขาเชื่อแบบนั้นจริงๆว่ามันเป็นเรื่องพรหมลิขิต ให้อภัยฉันได้ไหมนะคะ คนคนนี้ต้องการการให้อภัยการให้โอกาสจากคุณ นะ อย่างที่อธิบายไปนะคะว่า คุณอยากปล่อยแต่เขาอยากยื้อคุณไว้อะเขาอยากรั้งคุณไว้ เขาไม่อยากปล่อยคุณ เขาไม่อยากปล่อยมือคุณ เขาต้องการการให้อภัยให้โอกาสจากคุณนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณมากๆเลยในตอนนี้นะคะ โชคดีมีความสุขรับพลังงานดีๆกันไปนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟกันด้วยละกันนะคะ สวัสดีค่ะ